Is that water bird? Is that a giraffe? No.
Wow.
No.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะเดี๋ยว Tukta กะสิเล่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยเนาะค่ะที่เล่าบอกว่าที่เล่าโทร Tukta ออกมาเจออยู่ข้างนอกอยู่ร้านอาหารตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพักนะคะก็เลยมีการได้นั่งคุยกันเนาะเล่าบอกว่าเล่านะคะสิให้เงินค่าจ้าง Tukta เนาะค่ะก่อนสิไปเล่าว่าตกลงสิไปกับฉันบ่นะคะลาวก็เลยเสนอค่าจ้างมาเล่าก็บอกว่าเล่าว่าอยากให้หมู่ลาวที่แบบเป็นคนอัฟกานิสถานเนาะพาเราไปเราอยากให้คนไทยพาไปมากกว่าอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วเราก็คิดว่า Tukta นะคะเหมาะที่สิไปกับลาวประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเคค่ะก็ลาวก็เสนอเงินมาเนาะค่ะลาวบอกว่าเดี๋ยวลาวสิให้เนี่ย 30,000นะคะ แล้วก็อันแบบ <laughs> ท่านผู้ชม แล้วก็จ่ายพรวดพราดเลยดิค่ะ ลาวบ่ถามเด้บ่ถามว่าเธอสิไปบ่ไป ลาวก็จ่ายเงินให้ Tukta ลาวก็บอกว่าบ่ต้องเฮ็ดงาน เดี๋ยวพาฉันทัวร์เนี่ยฉันใส่เงินเธอประมาณนี้เนาะ Tukta ก็เห็นเงิน 30,000ท่านผู้ชม <laughs> 30,000เมื่อ13 ปีย้อนหลังไปเนาะค่ะ มันบ่แม่นเงินน้อยๆ Tukta เฮ็ดงาน 3 เดือนจั่งสิได้ส่ำนี้เด้ค่ะ <laughs> เฮ็ดงานโรงงาน 3 เดือนจั่งสิได้ราคานี้เนาะ Tukta ก็เลยตกลงค่ะท่านผู้ชม ตกลงสิพาลาวไป เพราะว่าลาวบอกว่าลาวบ่มีเวลาแล้ว ลาวมาแค่ 3 อาทิตย์ ลาวว่าจั่งซี้ ลาวสเปนไทม์ไป อันนี้ก็ประมาณแบบ 2 มื้อ 3 มื้อแล้ว ลาวก็เลยให้เงิน Tukta มา มาลุบปุ๊บปั๊บเลยค่ะ มื้อนั้นก็หลังจากทานอาหารเสร็จยังเรียบร้อยกันเนาะค่ะ มื้อนี้ลาวเลยนัดเวลา Tukta นะคะ คือลาวนัดเผื่อไว้เนาะ นัดเผื่อไว้ประมาณ 3-4 2-3 ชั่วโมง ประมาณนี้ คือมื้ออื่นมื้อต่อไปประมาณนี้ล่ะค่ะ ลาวก็โทรนัดให้ Tukta มาหาลาวเนาะ นั่นล่ะค่ะ Tukta ก็มาหาลาว แล้ว Tukta ก็ <laughs> ก่อนสิไปเด้อค่ะ บ่แม่นว่า Tukta บ่เตรียมพร้อมเด้อ ก่อนสิไปกับลาวน่ะ Tukta ก็ได้โทรบอกญาติพี่น้อง โทรบอกหมู่อยู่เด้อค่ะว่า Tukta ได้มาเจอได้มาคุยกับฝรั่งคนนี้ ซื่อนั่นซื่อนี่ คนอเมริกาเนาะ Tukta สิไปคัมโบเดียกับลาวเด้อ ก็คือ Tukta ก็บ่เฮ็ดงานล่ะ บ่เฮ็ดงาน เพราะว่ามันได้หลายกว่างานอยู่แล้ว ก็คือหวังไปตายเอาดาบหน้า น้ำบ่อหน้าเนาะค่ะ ซึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่า Tukta ตกงาน Tukta ยังมีเวลาอีกตั้ง 1 เดือนที่สิหางานใหม่ คือบ่ได้ย้านประมาณนี้เนาะค่ะ <laughs> อันนั่นล่ะค่ะ ก็คือโทรบอกหมู่ให้แบบว่ารับรู้อิหยังเรียบร้อย เอาเบอร์โทรของฝรั่งคนนี้ให้หมู่พร้อม แล้วก็ให้ญาติพร้อมเนาะค่ะ คือโทรบอกไว้เรียบร้อยแล้วว่าสิไปมื้อใด สิอยู่จักอาทิตย์อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ นั่นล่ะ ตื่นขึ้นอีกมื้อนึงมา Tukta ก็เลยมาเจอกันกับลาว พากันทานอาหารเที่ยงกินข้าวหยังเรียบร้อย คือลาวเป็นคนจ่ายหมดนะคะ คือลาวเป็นคนจ่ายหมดทุกอย่างเลยเนาะ ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปนะคะ ก็ไปลงอยู่สระแก้ว ตอนแรกอะ Tukta ก็บ่รู้ว่าไปเขมร ไปคัมโบเดียเนี่ย ก็บ่รู้ว่าต้องนั่งเครื่องบินหรือว่าอิหยัง ลาวบอกว่าสิไปแท็กซี่ Tukta ก็ไปนำลาวประมาณนี้ล่ะค่ะ คือเชื่อใจลาว เพราะว่าได้คุยกันสองสามรอบแล้ว ลาวคือเบิ่ง Tukta เบิ่งอะว่าลาวโอเค แต่ว่าเบิ่งแล้ว <laughs> คือโอเคนะคะ แต่ฐานะเนี่ย Tukta บ่รู้ รู้แต่ว่าเป็นพ่อค้าออนไลน์ เป็นพ่อค้าขายของเก่าเนาะค่ะ <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย ข่อยนี่ บัดทีนี้ก็ขึ้นแท็กซี่ไปนำกัน เกิดเจอแท็กซี่คันนี้ค่ะ แท็กซี่ก็ดีดีค่ะ ไปส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนเลยเนาะค่ะ แท็กซี่ไปส่งฮอดอันหม่องสิข้าม หม่องชายแดนสิข้ามไปเขมร Tukta ก็บ่เคยไปเด้อค่ะ แต่ว่า Tukta ตัดสินใจไปกับลาว เพราะว่าเห็นเงินนะคะ เห็นเงินเนาะ แต่ว่าเงินเนี่ย Tukta ก็บ่ได้พกไปนำโต Tukta หมดเด้อค่ะ Tukta ก็แบ่งไว้ ฝากไว้ครึ่งหนึ่งกับหมู่ แล้วก็เอาไปนำครึ่งหนึ่งเพื่อกันแบบโน่นนี่เนาะค่ะ ก็เลยไปข้าม โอ้ย ท่านผู้ชม ข่อยบ่เคยรู้ว่าเขมรมันน่ากลัว แบบไปนี่ เทิงข่อยก็ตื่นเต้นนำเนาะ ข่อยว่าไปเขมร ข่อยบ่เคยไปเขมร ข่อยก็อยากข้ามไปแบบ <laughs> ไปประเทศนอก ไปเมืองนอกเนาะค่ะ ก็คือไปเขมรนั่นล่ะ สั่วสิผ่านด่าน ผ่านนั่นผ่านนี่ไปแบบหลายเนาะค่ะ ก็ในที่สุดก็ผ่านด่านไปนะคะ เพราะว่า Tukta ก็มีพาสปอร์ตแล้วเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ Tukta ก็มี ตั้งแต่ที่ Tukta ตัดสินใจว่าสิมาหาสามีฝรั่งนะคะ หมู่เพิ่นก็แนะนำให้ไปเฮ็ดพาสปอร์ต เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ก่อนเลย คือแบบเตรียมไว้เรียบร้อยเลย อิหยังประมาณนี้เนาะ Tukta ก็เชื่อหมู่ก็เฮ็ดไว้ทุกอย่างนะคะ ก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตหยังไว้เรียบร้อย บัดนี้ก็ผ่านเข้าไปข้างในแล้วเด้อค่ะ ผ่านเขตข้ามไปประเทศเขมรแล้วเด้อค่ะ ท่านผู้ชม <laughs> มาคิดย้อนหลังตอนนี้เนาะ ฝรั่งที่อยู่เขตเขมรนะคะ เว้าภาษาอังกฤษกับฝรั่งคนนี้นะคะ เว้าตกลงกันเรียบร้อย ทั้งไทยทั้งฝรั่ง Tukta ก็ฟังฝรั่งบ่ค่อยออก แต่ว่าฟังไทยออก เพิ่นนะคะ ให้พวก Tukta ขึ้นรถ มีรถแท็กซี่คันหนึ่งนะคะ เป็นรถ บ่ได้ว่าเป็นแท็กซี่ แต่ว่าเป็นรถที่ขับประจำตัวเขานะคะ ให้พาพวก Tukta มาที่แบบว่าปอยเพชร ปอยเพชรอิหยังประมาณนี้เนาะ ตกลงราคากันไว้แล้วเด้ค่ะ ว่า 1,000 ท่านผู้ชม พอแต่ขับรถมาฮอดหม่องมันนะคะ มาฮอดหม่องปอยเพชรนะคะ เชื่อบ่ เขานะคะ ขออีก 500 พะนะ โอ้ย ฝรั่งคนนี้นะคะ ลาวสูน ลาวโมโหหลาย ลาวบอกว่า แม่นหยังคุยไว้ คือบ่เป็นคุยไว้ อิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทางไปนะคะ มะลุครุขระ Tukta ลาวว่ากูตัดสินใจถูกตัดสินใจผิดนี่มาแบบ กับฝรั่งคนนี้อิหยังประมาณนี้เนาะ ขับรถมะลุครุขระ คนที่ขับรถก็เป็นคนเขมรเนาะค่ะ เพิ่นเว้าไทยได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยมาขับรถอยู่ในกรุงเทพฯ อยู่อิหยังประมาณนี้เนาะ ก็คุยกันมานำทางนั่นแหละ ท่านผู้ชม บ่คิดว่าพอแต่มาถึงนะคะ ก็บ่ได้ว่าฮอดจุดหมายปลายทางเลย มาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เป็นจุดที่คนท่องเที่ยว แต่ว่ามาฮอดค่ำแล้วเนาะค่ะ แท็กซี่คนนั้นนะคะ ขออีก 500 แล้วฝรั่งคนนี้ก็เลยมีการถกเถียงกันกับแท็กซี่ว่า เอา ตอนมาคือบอกฉันว่า 1,500 บัดนี้ ตอนมาบอกว่า 1,000 บัดนี้คือสิมาขอเพิ่มอีก 500 อันคนเขมรคนนั้นนะคะ ว่าสิให้หรือบ่ให้ ถ้าให้นี่ก็สิจัดการ ถ้าบ่ให้สิจัดการกับฝรั่งคนนี้ คือเขามีปากมีเสียงกันเนาะ Tukta ก็บอกอยู่ว่า อุ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อิหยังประมาณเนี่ย คือ Tukta ก็เลยเว้ากับคนขับรถคันนั้นนะคะ ประนีประนอมกันท่านผู้ชม แต่ว่าฝรั่งคนนี้ลาวบ่ประนีประนอม ลาวแบบสูน มะลึดฮึดฮัดสูนขึ้น บัดนี้คนขับรถคนนั้นนะคะ เขาก็เลยแบบโทรเอิ้นหมู่ เอาหมู่มาแหม หมู่ที่อยู่แถวนั้นล่ะค่ะ เป็นผู้ชายมายืนล้อมอยู่ โอ้ย ท่านผู้ชม หัวใจข่อยสิวาย เทิงข่อยย้านข่อยถูกข่มขืน เทิงแบบบ่น่าเลย บ่น่ามากับฝรั่งคนนี้เลย แบบลาวใจฮ้อน คือแบบลาวได้ยินเขาเพิ่มราคาขึ้นน่ะ ข่อยเลยบอกว่าให้เขาไปโลด ภาษา 500 สิไปอิหยังมากมาย ลาวก็บ่ให้ บัดทีนี้เขาเลยบอกว่า ถ้าบ่ให้เนี่ย ถ้าเรื่องมากหลาย เดี๋ยวเขาสิแบบจัดการแหม คือเขาสิอันนี้ลาวเนาะ ฆ่าลาว เว้าง่ายๆ เนาะ บัดทีนี้ข่อยก็เลยได้ยินจั่งซั้น ท่านผู้ชม ข่อยได้ยินจั่งซั้น เขาบอกว่า ให้เขาไปเลย ให้เขาไปเลย อิหยังประมาณนี้เนาะ ถ้าเขาบ่ให้เขาสิอันนี้เธอเด้ อิหยังประมาณเนี่ย คือแบบลาวบ่ให้เขาน่ะ Tukta เลยจกเงิน Tukta ให้เขาไป 500 ท่านผู้ชม จบกัน โอ้ย คือลาวแบบไปนี่เขาน่ะ ไปขัดเขา ข่อยก็ย้าน แล้วมีแต่คนเป็นตาย้าน ท่านผู้ชม ข่อยก็ย้าน ข่อยก็รักษาชีวิตข่อยเนาะ ครั้งแรกที่ข่อยไปคัมโบเดีย แล้วครั้งแรกที่ข่อยออกนอกประเทศกับฝรั่งเนาะ โอ้ ข่อยละย้าน <laughs> อันนี้แบบจำได้ จำจนแบบบ่เคยลืมเลยค่ะ ฝรั่งที่เว้าไทยได้เจาะๆๆ อยู่เขตเขมรเด้อค่ะ อย่าไปเชื่อ ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วฝรั่งนำกัน ฝรั่งต้มฝรั่ง ลาวแบบจำไว้เลยบัดทีนี้ ลาวว่าคนเว้าภาษาอังกฤษเก่งๆ หั่นล่ะ คนขี้ตั๋วเก่ง ลาวบอกข่อยว่าจั่งซี้ สิแม่นคือเขาคิดนั่นล่ะ เขาถึงเลือก Tukta ไปนำ มื้อนี้ลาวก็บ่คิดว่าเขาสิหลอกลาวเนาะ ฝรั่งเว้ากันรู้เรื่องรู้ราว บ่คิดว่าสิหลอกลาว คนนั้นก็เป็นฝรั่งอีหลีเด้อค่ะ เป็นฝรั่งหนุ่มเนาะ คือหลอกเอาเงินแหม คล้ายๆว่าเป็นลูกโซ่ ตั๋วกันไปหม่องหั้น ตั๋วกันไปหม่องนี้ แล้วก็แต่สิไปหลอกลวงกันเอาอีหยังจั่งใดเนาะ โอ้ย แต่คิดย้อนไปนะ ข้อยยังคิดย้านประเทศเขมรบ่ทันแล้วเด้ ข้อยยังคิดย้านประเทศเขมรอยู่ เอาไปที่นี่ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยตกลง ลาวมีความรู้สึกว่าลาวบ่สำบาย เพราะว่านั่งรถมันขรุขระ มันกะโหลงกะเลง แบบหนทางบ่ดี ถนนหนทางบ่ดี ระยะไกลพร้อมเนาะ อย่าว่าแต่ลาวรู้สึกบ่สำบายเด้ ข้อยก็ยังรู้สึกบ่สำบาย เลยพากันเช่าโรงแรมอยู่แถวนั้นล่ะค่ะ เช่าโรงแรมแถวนั้นนอนเนาะค่ะ ก็นอน เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบบ่สำบายเนาะค่ะ ก็คือแบบบ่กล้าลงมาจากโรงแรม ย้านเขาดักฆ่าแหม <laughs> ข้อยว่าเธออย่าออกไปข้างนอกเด้อ เดี๋ยวเขาสิดักฆ่าเธอเด้ อีหยังประมาณนี้เนาะ ต้องรอให้ฮอดยามมื้อเช้าก่อนนะคะ เลยตัดสินใจเช่าโรงแรมอยู่ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเอ้ย จนฮอดยามมื้อเช้ากัก ก็เลยได้พากันนั่งรถตู้ของโรงแรมเนี่ยค่ะ ไปลงอยู่อันปอยเพชรนะคะ เป็นวัด วัดเก่าเห็นไหมคะ เองกวัด เขาเอิ้นว่าเองกวัดนั่นล่ะค่ะ โอ้ย ท่านผู้ชม ก็เลยปลอดภัยทั้งคู่ Tukta ก็เลยปลอดภัยทั้งฝรั่งทั้ง Tukta เนาะค่ะ เราก็สบายใจ ไปฮอดเองกวัด เราก็มีนักท่องเที่ยว มีหยัง ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ ก็รู้สึกสำบายใจขึ้นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า Tukta ก็สิมาเว้าให้ฟังต่อว่า พักอยู่อันปอยเพชร พักอยู่เขมรจักมื้อ แล้วก็มาเมืองไทย แล้วก็ได้มาคุยอีหยังกันแหน่เนาะค่ะ <laughs> หลังจากฝรั่งคนนี้แล้ว Tukta สิได้คบกับฝรั่งคนอื่นอีกบ่ เดี๋ยวจั่งใดก็มาติดตามรับชมคลิป รับชมวิดีโอนำกันเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta กับครอบครัวด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ